สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คลิปนี้มาชวนทุกคนเรียนรู้แล้วก็ทบทวนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขอนั่งทางเอียงทางนี้เพื่อที่จะได้เอาขึ้นหน้าจอได้ก่อนจะเข้าคอนเทนต์แอร์ให้ดูไปเอา <laughs> เครื่องประดับประดา ช่วงก่อนวันที่ 3 มีนานะคะ ทางญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนมีลูกสาวเงี้ยก็จะประดับตุ๊กตาฮินะนะคะ ฮินะนิงเกียวตรงนี้สำหรับคนที่มีลูกสาวนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนมีลูกชายก็จะประดับหลังจากเดือนมีนาสิ้นสุดไปแล้วก็จะประดับประมาณช่วงก่อน Golden Week Golden Week ของญี่ปุ่นก็คือช่วงต้นพฤษภาช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภานะคะ คือคนเขาก็จะประดับประมาณช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ 4 แล้วก็จนถึงวันที่ 5 พฤษภานะคะ ถ้าเกิดเป็นเทศกาลเด็กผู้ชาย ถ้าเทศกาลเด็กผู้หญิง ก็พอถึงวันที่ 3 ก็จะรีบเก็บ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเป็นเจ้าสาวไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นคานอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องเล่าของคนญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าเราเพิ่งมาประดับปีนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่าสามีและตัวเซนเซเองก็คือมีความเกรงกลัวกับตัวตุ๊กตาญี่ปุ่นเนาะ ตรงนี้เพราะว่าเขาก็จะแบบหน้าแต่ละก็จะแบบมีแบบน่ารักน่ากลัวอะไรก็แตกต่างกันไป แต่บ้านเราแบบไม่ค่อยไม่เขาเรียกนะไม่กล้าสบตาตัวตุ๊กตาก็เลยถ้าเป็นตัวซูมิโกะก็คือเป็นตัว character ที่ลูกสาวชอบก็เลยเอาตัวนี้มาประดับนะคะอ่ะเข้าเรื่องแล้วกันปล่อยนานใช่ไหมวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องพูดถึงความเดี๋ยวนะแป๊บนึงความถี่การบ่งบอกความถี่ในภาษาญี่ปุ่นนะเป็นภาษาญี่ปุ่นระดับต้นนะคะเดี๋ยวต้องนั่งเอียงตรงนี้ซะแล้วลืมเพราะเดี๋ยวจะเอาตัวคอนเทนต์ขึ้นมาใครจำได้บ้างเอ่ยมีอะไรบ้างถ้าเกิดเรียนภาษาญี่ปุ่นมาระดับหนึ่งหรือตรงนี้ลองนึกนะคะระหว่างที่รอเปิดไฟล์นึกไปเลยระดับความถี่นะคะเป็นการบอกความถี่ในภาษาญี่ปุ่นก็จะมีหลายคำนะถ้าในภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานเบื้องต้นนะคะก็คำแรกที่จะให้เรียนรู้กันนะคะใครเคยเรียนมาแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะไมนิจิแปลว่าทุกวันตรงนี้คำว่าทุกวันนะคะแล้วเราจะบอกอะไรที่เราทำเป็นนิสัยนะคะทุกวันลองมาดูกันนะคะอย่างเช่น私は毎日日本語を勉強していますนี่พูดช้าๆนะคะถ้าเกิดว่าจะพูดเป็นภาษาพูดจะพูดว่า 毎日日本語を勉強してるถ้าพูดเร็วๆ ก็毎日日本語を勉強してるไม่ต้องฝืนพูดเร็วก็ได้เราพูดแบบ เพราะแต่ละคนก็มีการจังหวะโทนในการออกเสียงแตกต่างกันไป ตรงนี้ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราจะได้เองนะคะ ถัดมา よくแปลว่าเป็นประจำตรงนี้ตัวอย่างประโยคค่ะโอฮิรุวะよくおにぎりを食べますคำว่าโอฮิรุแปลว่ามื้อเที่ยงหรือตอนเที่ยงตรงนี้นะคะよくก็คือเป็นประจำโอนิกิริข้าวปั้น食べますเป็นคำกริยาที่แปลว่ากินนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาพูดจะพูดว่านี่นะคะโอฮิรุวะก็คือตัดวะออกโอฮิรุนี่โอฮิรุよくおにぎり食べるตัดคำช่วยโอออกไปก็ไม่ผิดนะคะ หรือจะพูดว่าโอฮิรุよくおにぎりを食べるตรงนี้นะคะ พูดแบบไหนก็ได้ไม่ผิด ถามว่าต้องมีคำช่วยทุกประโยคไหม อันนี้ถามคุณพ่อสามีแล้วก็ถามสามีนะ ตรงนี้เขาเป็นคนญี่ปุ่นเราก็ต้อง confirm ก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเป็นชาวต่างชาติ เพราะว่าการใช้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการพูดแบบคร่าวๆให้คนฟังเขาเข้าใจสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสาร ไม่มีคำช่วยทุกประโยคก็ไม่ผิดนี่ confirm มาแล้วนะคะ เพราะในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้พูดคำช่วยคืออะไรนะตัดคำช่วยโอออกไปอะไรเงี้ยก็ไม่คือความหมายมันก็ไม่ได้แบบเพี้ยนอะไรเป็นสักเท่าไหร่ มันไม่ได้เพี้ยนไปเลยด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้อ่ะถัดมาคำว่าいつもแปลว่าสม่ำเสมอ ตัวอย่างประโยคค่ะ正月はいつも実家に帰りますแปลว่าปีใหม่จะกลับบ้านเกิดเสมอคำว่าโชงัตสึแปลว่าปีใหม่いつもแปลว่าสม่ำเสมอจิกะแปลว่าบ้านเกิดคาเอริมัสแปลว่ากลับ แต่ถ้าเกิดจะพูดในภาษาพูดจะพูดว่า正月はいつも実家に帰るลองไปฝึกพูดดูนะคะ ถัดมา時々คำว่า時々แปลว่าบางครั้งบางคราวนะคะ ถ้าเราต้องการจะบอก คืออะไรที่ทำเป็นบางครั้งบางคราวเป็นนิสัยของเรา หรือเป็นสิ่งที่เราทำในชีวิตกิจวัตรประจำวันก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ตัวอย่างคือเกี่ยวกับเรื่องการกินเนาะ私は時々リンゴを食べますฉันกินแอปเปิลในบางครั้งแสดงว่าก็ไม่ได้กินบ่อย บางครั้งก็กิน กินบ้างไม่กินบ้างในความหมายของประโยคนี้นะคะ ถ้าในภาษาพูดจะพูดว่า私は時々リンゴを食べるตรงนี้ ถัดมา คำว่าあんまりแปลว่าไม่ค่อย อันนี้ก็จะใช้กับประโยครูปปฏิเสธ ทั้งถ้าเราพูดถึงปัจจุบันก็จะเป็นรูปปฏิเสธในปัจจุบัน ถ้าเป็นอดีตก็จะเป็นรูปปฏิเสธของความหมายในรูปอดีตนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างประโยคค่ะ私はあんまりコーヒーを飲みませんคือฉันเนี่ยไม่ค่อยดื่มกาแฟ ถ้าในภาษาพูดจะพูดว่าあんまりコーヒー飲まないตรงนี้สังเกตสิจะไม่มีคำว่าวาตาชิแล้วก็ไม่มีคำว่าโอเพราะคนพูดคือฉันตัวฉัน แต่ถ้าเราพูดถึงคนอื่นเราก็ต้องพูดชื่อคนอื่นด้วยนะคะ ถัดมา全然แปลว่าไม่เลย จะใช้กับประโยคปฏิเสธ รูปปฏิเสธนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ私は全然コーヒーを飲みませんก็คือฉันไม่ดื่มกาแฟเลย แต่ถ้าเกิดจะพูดในภาษาพูดจะพูดว่า全然コーヒーを飲まないอันนี้เราพูดเรารู้แล้วว่าตัวเราคุยกับใครนะ แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าวาตาชิก็ไม่ผิดนะจ๊ะ私は全然コーヒーを飲まないฉันไม่ดื่มกาแฟเลยสุดท้ายนะคะほとんどแปลว่าส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่หรือส่วนมากจะใช้กับประโยคที่เป็นรูปปฏิเสธก็จะเห็นรูปปฏิเสธกันซะเยอะรูปแบบไม่ปฏิเสธคือพูดผิดลิ้นพันกัน จะเป็นรูปปกติก็ได้คือไม่ใช่รูปเป็นรูปประโยคบอกเล่าอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะอันนี้ขอยกตัวอย่างประโยคแบบรูปปฏิเสธนะคะ私はほとんどショッピングに行きませんก็คือฉันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ไปช้อปปิ้งนะคะ แต่ถ้าเกิดพูดในภาษาพูดจะพูดว่า私はほとんどショッピングに行かないตรงนี้นะคะ หรือ行かないですเงี้ยยังไงก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับขอบคุณนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบเข้มข้นมากกว่านี้นะคะ สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube เขียน S นะคะ แล้วก็แม่หญิงจะแปลเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คุณจะได้เรียนรู้คอนเทนต์แบบพรีเมียมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ